สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเนนี่ซังค่ะใน Channel Berry Berry Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาประจานนะคะ เรื่องเทสกุชี่นะคะ แล้วเขาก็ไม่ส่งพัสดุมาให้เรานะคะ ก็มี Channel นะคะ ก็ชื่อว่าสมายสลับ _shop หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะต้องขอโทษด้วย อาจจะสลับ แต่เรามีไลน์เขานะคะ ชื่อไลน์ I am หงหยกนะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ โอเค เขา add ไลน์เรามา เราไม่ได้ไป add เขานะคะ เขา add ไลน์เรามาก่อนเลยบอกว่าหนูอยาก trade squishy นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเขาไม่ส่งรูปมาให้เรานะ ไม่ส่งรูปอะไรเลยนะคะ เขาโกงจัมโบ้พีซไอบูมของเรา ผู้นี้มารุไอบูมของเรา Hello Kitty costume เชอรี่ของเรา แล้วก็ Honey Toast Hello Kitty ของแท้ของเรา อีกแล้วแรงมาก เขาเคยถ่ายคลิปแกะพัสดุของเรานะคะที่เป็นจัมโบ้พีซไอบูมนะคะ ก็คือพัสดุเราส่งไปให้เขาหลายเดือนแล้ว พี่อะตอนแรกค่ะประมาณ2 อาทิตย์นะคะเขาแล้วพี่แล้วเน่ๆนะคะ ก็ถามเขาไปว่าพัสดุยังไม่มาถึงเลยนะคะเขาบอกว่า มันพัสดุตอนแรกค่ะเขาบอกว่าพัสดุค้างที่ปน.ก็เชื่อนะคะ ก็อีกเดือนหนึ่งนะคะ <laughs> อีกเดือนหนึ่งเลยนะคะ ก็มาถามนะคะว่าพัสดุยังไม่มาเลย ก็พี่บอกว่าให้น้องส่ง EMS แล้วก็ส่งแล้วนะคะนู่นนี่นั่นไม่ใส่สลิปมาให้ดู ไม่ถ่ายกล่องมาให้ดู ไม่ถ่ายตัวสกุชี่มาให้ดู ก็บอกว่า พ่อเป็นคนส่งให้ใบสลิปอยู่ที่คุณพ่อของน้องเขานะคะ ก็คือตอแหลโคตรตอแหลมากๆเลย ตอแหลไม่เชื่อมาจากใครก็ไม่รู้นะคะ ไม่ได้ว่าพ่อถึงคุณพ่อคนแม่น้องนะคะแต่หมายถึงน้องคนเดียวนะคะ ก็คือ น้องโกงทำไมนะคะ ก็เขียนใต้คลิปแล้วนะคะ ไปที่เป็นคอมเมนต์นะคะ เขียนใต้คลิปของน้องเขาแล้วนะคะ คลิปแกะพัสดุของเรานะคะ ก็สามารถไป unsubscribe เขาได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครเคยโดนโกงนะคะ ก็สามารถฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าใครโดนโกงจากน้องเขาบ้างนะคะฉันนี้ลาไปก่อนนะคะ ประจานแล้วนะคะ ประจานนะคะ โอเคนะคะ ก็คือน้องเขาไม่เคยถ่ายรูปอะไรมาให้เราดูเลยนะคะ ก็บอกว่าตอแหลค่ะ น้องก็ตอแหลมาก ตอแหลโคตรๆสวัสดีลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ให้เป็นกำลังใจของเนเน่นะคะ สวัสดีลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ